ที่ไฟไหม้ที่เมื่อเร็วๆนี้ที่เชียงรายใช่ไหม โอ้แล้วรอดมาได้ยังไงเนี่ยมันน่าจะตายนะ แล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะ อยู่เรียนอะไร อ๋อจิตราทัศน์เด็กพวกนี้เด็กพวกนี้อยู่จิตราทัศน์นะคะนี่อาจารย์ใหญ่อนาคตดีทุกคนเลยค่ะดูสิคะมาเรียนยังไงมันไม่จบทั้งงอกทั้งแก่
แล้วเธออยู่โรงเรียนอะไร
อ๋อดิฉันเด็กมหาลัยค่ะ
มหาลัยไหนอะ
รามค่ะ
รามอะไร
รามบุตรีค่ะ
อ้าวมีด้วยเหรอราม
มีค่ะแถวบางลำพู ตรงใกล้ๆต่อข้าวสารนะ
อ้าว
หนูกำลังทำวิทยานิพนธ์มีค่ะดิฉันกำลังทำวิทยานิพนธ์นะคะปริญญาโทนะคะ
มีเหรอ
ต้องอยู่ใกล้ๆฝรั่งอ่ะแถวข้าวสารนะ ต้องเรียนฝึกภาษาอังกฤษกับฝรั่งแถวนั้นมันเยอะ
อ๋อเหรอคะโอ้ แล้วเป็นไงคะ โอ้
ก็
แล้วได้อะไรมาบ้างอะไปฝึก
อ๋อได้หลายอย่างค่ะก็จะมาสอนน้องๆนะคะว่าอย่าติดนักเพราะว่า เวลานี้ใครทุกคนต้องมีมือถือเด็กๆก็มีมือถือเพราะว่าจะนั้นเล่นให้เป็นเวลานะคะที่จะมีประโยชน์เล่นมากไม่มีประโยชน์ดีแชทไปแชทมาเอาแต่งงานกันแล้วเอาไปเจอเขามีลูกมีเมียแล้วซวยเลย เนี่ยอันนี้มันเป็นอันตรายนะคะมีทั้งคุณและมีทั้งประโยชน์
ไอ้ข้างหลัง ข้างหลังมัน มีเสียงแว่วมาว่าบอกชอบ
ไอ้พวกนี้แหละ ชอบ
นะชอบ
ไอ้พวกนี้เหรอ
เอ๊ะรู้สึก
เฮ้ยเฮ้ยหรืออยู่เรียนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
นักดนตรีก็รออยู่เลย
เฮ้ยเมื่อไหร่จบเนี่ย เมื่อไหร่จบ โหมันจนมาก
แล้วแล้วคนนี้คนนี้
กางเกงพี่มีศักดิ์
อ๋อของมีคุณมีศักดิ์นาครัตน์ระวังเขามาทวงนะ
แล้วเนี่ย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 
คุณนฤพล
ปีสี่
อ๋อปีสี่ อะไรปีสี่อีกสี่ปีตายไง นี่มันก็ตกสมควรจะตาย คือนักเรียนของเราก็งงอย่างนี้
เรียนไม่จบสักที
เรียนไม่จบนะคะ เหมือนกันชีวิตของเรามันยังไม่จบค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ต้องต่อสู้ต่อไป
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นทุกๆคนอยากจะเป็นเด็กดีนะคะเฮ้ยเรามาร่วมร้องเพลงเด็กดีดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เออเหมือนกันแหละเพราะเราก็จำเนื้อไม่ค่อยได้นะช่วยๆกันหน่อยนะ
อ่า